ที่ 28 ค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ลำดับที่ 28 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Sienta ค่ะคุณลูกค้า 1.5 ตัว V ปี 19 เกรด A ซื้อได้ค่ะที่ราคานี้ 250,000 บาท 250,000 บาท เกรด A ไม่ควรพลาดนับค่ะ 250 252 ราคาเปลี่ยนค่ะ 252 254 ราคาเปลี่ยนค่ะ 256 258 แล้วค่ะ 258 ราคาเปลี่ยน 262 แล้วค่ะ 262,000 นะคะ ราคาตอนนี้ค่ะ 264 ค่ะ ราคาเปลี่ยนค่ะ 264 นะคะ 266 ค่ะ 266 นะคะ 282 270 นะคะ 272 ค่ะ ราคาเปลี่ยนอยู่ที่ออนไลน์นะ 272,000 ออนไลน์ค่ะ 274 ออนไลน์ค่ะ 274 279 เลยค่ะคุณลูกค้า 279 อยู่ที่ออนไลน์ 281 แล้วค่ะ 281,000 283 283,000 อยู่ที่ออนไลน์นะคะเพิ่มเติมอีกไหม 283 285 287 ค่ะ 287 ที่หน้าร้าน 287 287 ที่หน้าร้านนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ 287,000 นับ 28 เปลี่ยนค่ะคุณลูกค้า 295 แล้วค่ะ 299 299 เปลี่ยนค่ะ 301 อยู่ที่หน้าร้านนะคะ 301,000 301,000 ราคาตอนนี้ค่ะ ออนไลน์เพิ่มเติมไหม 303 303 ออนไลน์ค่ะ หน้าร้านเพิ่มไหมคะ 303,000 บาท 303,000 เปลี่ยนค่ะ 305 ที่อยู่ที่ 309 เลยค่ะคุณพี่ค่ะ 309,000 ราคาตอนนี้ 311 ค่ะ ออนไลน์มา 311,000 สู้ต่อไหมคะ 311 313 เปลี่ยนค่ะ 313,000 315 แล้วค่ะคุณพี่ 310,000 ค่ะ 317 แล้วค่ะ ออนไลน์ 319 319,000 319,000 เพิ่มเติมไหมคะ เปลี่ยนค่ะ 321 ค่ะ 321,000 อยู่ที่หน้าร้าน 323 ออนไลน์มาค่ะ 323,000 ออนไลน์เพิ่มเติมไหม 323 325 327 ที่คุณพี่ค่ะ 327,000 อยู่ที่หน้าร้าน 327 หน้าร้านนะคะนับ 1 เปลี่ยนค่ะ 329 ออนไลน์มาค่ะ 329,000 อยู่ที่ออนไลน์นะคะ เปลี่ยนค่ะ 331 ค่ะ 321,000 นะคะ 331 นะคะนับ 1 ค่ะ 331 ค่ะนับ 2 และเปลี่ยนค่ะ 333 ออนไลน์มาค่ะ 333 นะคะนับ 1 ค่ะ 333 นะคะ 337 ค่ะ ออนไลน์ค่ะนับ 1 337 นะคะ 339 เลยค่ะ 339 ค่ะนับ 1 339 นะคะนับ 2 และ 339 341 เปลี่ยนค่ะที่ 3 ค่ะ 343,000 อยู่ที่หน้าร้านนะคะ 343 นะคะนับ 1 ค่ะ 343 ค่ะ 345 ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ 345 นะคะนับ 1 ค่ะ 345 นะคะนับ 2 และ 345 นับ เปลี่ยนค่ะ 347 และ 349 ค่ะ 351 ที่คุณพี่นะ 353 ออนไลน์มาค่ะนะคะนับ 1 ค่ะ 353 ค่ะนับ 2 และ 353 นับ เปลี่ยนค่ะ 359 เปลี่ยนค่ะที่คุณพี่ 361 361,000 361 ค่ะนับ 1 361 ค่ะนับ 2 และ 363 เปลี่ยนค่ะ 363 ค่ะนับ 1 363 นะคะ 365 ค่ะนับ 1 365ค่ะ 2 7นับ1 367ค่ะนับ2 369นับ1 369ค่ะนับ2 3 6 9 371ค่ะนับ1 371ค่ะนับ2 371นับ เปลี่ยนค่ะ377ค่ะนับ1 377นะคะนับ2 3 7 7นับ379นับ1 379ค่ะนับ2 3 7 9นับ3ค่ะจบที่ราคา 379,000นะคะออนไลน์หมายเลข241ค่ะ